ลูก้า โมดริชย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมเอซีมิลานแบบฟรีเอเย่นต์โมดริชกลับมาเซ็นสัญญา 1 ปีกับเอซีมิลาน มีผลถึงเดือนมิถุนายน 2026 คริสเตียน นอร์การ์ดย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์นอร์การ์ดกล่าวว่า ผมได้ยินเสียงเพลงชาติ และได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันแชมเปี้ยนลีก มันเป็นความฝันในวัยเด็ก เป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขมากๆ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัว มอร์แกน กิฟไวท์สเปอร์บรรลุข้อตกลงซื้อตัว 60 ล้านปอนด์หลังจากมีการติดต่อโดยตรงกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันนี้เทเลกราฟยืนยันแล้วว่า การตรวจร่างกายจะเสร็จสิ้นภายใน 24 ชั่วโมง และขั้นตอนการย้ายทีมอย่างเป็นทางการได้เสร็จสิ้นแล้ว เบรนท์ฟอร์ดตกลงเซ็นสัญญากับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน 2 ปี แทนที่คริสเตียนนอร์การ์ดเฮนโดออกจากอาแจ็กในฐานะฟรีเอเย่นต์โดยมีทีมชาติอังกฤษเป็นเป้าหมายหลัก คาดว่าจะประกาศผลในสัปดาห์หน้า เรอัลมาดริดตกลงเซ็นสัญญากับอันวาโร กาเรรัสในตำแหน่งแบ็กซ้ายคนใหม่จากเบนฟิก้า สโมสรตกลงกันด้วยวาจาแล้ว ด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโรกาเรรัสตกลงสัญญาระยะยาวในเดือนมิถุนายน และเขาต้องการแค่เรอัลมาดริดเท่านั้น นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับแอนโทนี เอลันกาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์ โดยเอ็ดดี้ ฮาวจะได้ปีกคนใหม่หลังจากตกลงกับทุกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว อาร์เซนอลตกลงค่าตัวโนนี มาดูเอเก้จากเชลซีกว่า 50 ล้านปอนด์ แพ็กเกจมูลค่ากว่า 50 ล้านปอนด์ รวมส่วนเสริมแล้ว เชลซีไฟเขียวให้ดำเนินการต่อได้ เพราะทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว มาดูเอเก้ตกลงสัญญา 5 ปีกับอาร์เซนอลไปแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน และตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะย้ายทีมแล้ว